สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ บอลเต็ง VIP ของเราเมื่อคืนนะครับเข้า1คู่แล้วก็ตาย1คู่บอลเต็ง VIP เมื่อคืนนะครับเฟยนูร์ดเอาชนะ AS โรม่าได้ 1-0 ครับคู่นี้นะครับตอนวิเคราะห์ผมให้ AS โรม่านะครับต่อปปแต่พอมาดู line up ก่อนลงเตะเนี่ยผมว่าเฟยนูร์ดน่าจะทำกำไรมากกว่าครับก็เลยจิ้มไปที่เฟยนูร์ดครับปปจบเกมคู่นี้ก็บวกกันไปครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับในศึกยูโรปาลีกเช่นกันครับเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเสมอกับเซนต์กิลรอยมา 1-1 ครับคู่นี้นะครับผมเลือกจิ้มไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ1ลูกจบเกมคู่นี้ก็น่าเสียดายไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เอาใหม่ครับสรุปผลงานของเราโดยรวมก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มก็มีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่ครับการันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นเสียมากก็ได้ครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับทุกท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่15 เมษายน 2566 สงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่าลืมกันนะครับและผมก็ขออวยพรทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงเงินทองมั่งมีร่ำรวยสวัสดีปีใหม่ไทยครับสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับผมเลยหยิบมาฝากทุกท่านถึง6คู่ด้วยกันครับคู่ที่1ครับ rbไลป์ซิกเปิดบ้านพบกับอัลบวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ที่2นะครับในศึกกัลโช่เซเรียอานาโปลีนะครับเปิดบ้านพบกับเวโรนาคู่ที่3ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับที่จะเปิดบ้านรับกันมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ส่วนคู่ที่4นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลคู่ที่5นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกสเปอร์นะครับเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธและคู่ที่6นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเชลซีเปิดบ้านพบกับไบรตัน คู่แรกครับเดี๋ยวเราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับจะเป็นทางด้าน rbไลป์ซิกนะครับที่จะเปิดเรดบูลอารีนาพบกับเอาบวกคู่นี้เตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้าน rbไลป์ซิกอยู่อันดับที่4ของตารางครับแข่งไป27นัดชนะไป14เสมอไป6แพ้ไป7เก็บได้48แต้มค่าเรทอยู่ที่ 51.9% ส่วนทางด้านเอาบวกอยู่อันดับที่13ของตารางครับแข่งไป27นัดชนะไป8เสมอไป5แพ้ไป14เก็บได้29แต้มค่าเรทอยู่ที่ 29.6% rbไลป์ซิกเล่นในบ้านไปแล้ว13นัดครับชนะไป9เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปอีก2ค่าเรทอยู่ที่ 29.2% ส่วนทางด้านเอาบวกเล่นเกมเยือนไปแล้ว 13 นัดครับชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ไปอีก 8 เข้าเรทอยู่ที่ 23.1% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับอาร์บีไลป์ซิกนะครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้ง เสมอกัน 2 ครั้งเอาบวกนี้ไม่เคยเอาชนะ rbไลป์ซิกได้เลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเอาบวกเปิดบ้านเสมอกับ rbไลป์ซิก 3-3 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านไลป์ซิกนะครับตอนนั้นไลป์ซิกเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกได้ 4-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากลับกลายเป็นทางฝั่งเอาบวกนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเขากินต่างไลป์ซิกไปได้ 3 ครั้งไลป์ซิกกินต่างเอาบวกไปได้ 2 ครั้งและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป 2 ครั้งสกอร์ต่ำ2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนด้วยการของทางเจ้าบ้านอาร์บีไลป์ซิกนะครับชนะไป 5 เสมอไป 1 แพ้ไป 4 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับตอนนั้นเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 2-0 เปิดบ้านแพ้กับไมนซ์ 3-0 ครับส่วนทางด้านเอาบวกนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมด้วยกันนะครับชนะไป 4 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 4 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไปอีก 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับโคโลน 3-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเสมอกับวบวบ 2-2 บุกไปแพ้ไบเยิร์นมิวนิก 5-3 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินยิงไป 13 เสียไป 15 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1.3 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านเอาบวกนะครับยิงไป 16 เสียไป 19 ผลต่างลบ 3 เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกมครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านอาร์บีไลป์ซิกนะครับตัวเจ็บนะครับจะมีปีเตอร์กูราซี่ครับคริสโตเฟอร์อินคุนคูและชาเวอร์สเรเจอร์ครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีอามาดูไฮดาร่าครับโดมินิกไซบอสไลและตีโบแวนเนอร์ครับส่วนทางด้านเอาบวกนะครับตัวเจ็บหลักๆจะมีโทเบียสโตเบิร์กครับนิคาสดอตส่วนที่ติดโทษแบนอยู่นะครับจะมีเอเมดินเดมิโลวิสครับคาดว่าวันนี้จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีเล็กเบซายครับรูเบนวากัสและมือกิมเบริชาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปนะครับไหลราคาบนมาให้ rbไลป์ซิกนะครับต่อไปที่1ลูกครึ่งควบ2ราคา2อยู่ที่2ลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่3ลูกครับ อย่างที่กล่าวไปขั้นต้นแหละครับว่าไลป์ซิกนี่เหมือนจะจับจุดกลับมาทำผลงานได้แจ่มแจ๋วอีกรอบแม้การเอาชนะคู่แข่งมาได้2นัดซ้อนจะเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะอะไรครับแต่การที่พวกเขาจับทรงการเล่นได้ถือว่ามาถูกทางโคตรๆครับอีกอย่างมีสถิติในบ้านที่ดูดีเป็นทุนเดิมจึงมั่นใจว่านัดนี้นะครับยังไงก็มีแววกินเต็มอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับต่างกับเอาบวกผู้มาเยือนครับที่เล่นนอกบ้านทีไรมักจะดวงแตกเสมอครับการันตีได้จาก9นัดท้ายนอกจากชนะใครไม่ได้แล้วยังปราชัยไปถึง7เกมอีกด้วยครับแถมเสียประตูไหลเป็นน้ำอีกด้วยครับมองดูแล้วนัดนี้ถ้าสกอร์แรกมายังไงก็ไหลยาวๆล่ะครับเกมนี้นะครับขอเลือกต่อไปที่ไลป์ซิกนะครับในเรท1ลูกครึ่งควบ2ฟันธงไลป์ซิกเอาชนะอาบวกได้4-1จัดไปครับ คู่ที่2เนี่ยเราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับจะเป็นทางด้านนาโปลีนะครับที่จะเปิดเดียโกอาร์มันโดมาราโดน่าพบกับเวโรนาครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านนาโปลีนะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่1ของตารางครับแข่งไปได้29นัดชนะไป24เสมอไป2แพ้ไปอีก3เก็บได้74แต้มเข้าเรทอยู่ที่ 78%ส่วนทางด้านเวโรนานะครับทีมรองบ๊วยอยู่อันดับที่ 18 ครับแข่งไปแล้ว29 นัดชนะไป 5 เสมอไป 7 แพ้ไป 17 เก็บได้ 22 แต้มค่า win rate อยู่ที่ 17.2% นาโปลีเล่นในบ้านไปแล้ว 14 นัดครับชนะไป 11 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 2 ค่า win rate อยู่ที่ 78.6%ส่วนทางด้านเวโรนาเล่นเกมเยือนไปแล้ว 14 นัดครับไม่ชนะใครนะครับเสมอไป 5 แพ้ไป 9 ค่า win rate อยู่ที่ 0% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดนะครับนาโปลีเอาชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งเวโรนาเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดเวโรนาเปิดบ้านแพ้กับนาโปลี 2-5 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนาโปลีนะครับย้อนไปเมื่อปี 2021 ครับคู่นี้เสมอกัน 1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากลับเป็นทางฝั่งเวโรนานะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังนาโปลีไปได้ถึง 3 ครั้งเลยครับและคู่นี้เจอกันนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์สูงนะครับ3ครั้งสกอร์ต่ำ2ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านนาโปลีนะครับไม่เสมอใครนะครับชนะไป 7 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้เอซีมิลานมา 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้กับ AC มิลานมา 4-0 เปิดบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ 3-0 ครับส่วนทางด้านเวโรนานะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดของทุกรายการนะครับชนะไป 2 เสมอไป 4 แพ้ไปอีก 4 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะซาโซโรได้ 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ยูเวนตุส 1-0 บุกไปแพ้พามโดเรีย 3-1 ครับฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับนาโปลียิงไป 17 เสียไป 7 ผลต่างบวก 10 เฉลี่ยได้ 1.7 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านเวโรนานะครับยิงไป 7 เสียไป 12 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยยิงได้ 0.7 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านนาโปลีนะครับตัวเจ็บนะครับจะมีจอห์นไซเมียนครับวิกเตอร์โอซิมเฮงคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับสตานิสลาฟโลบอสกาครับมาเตโอปาริตาโนคาวิชาควารัสเคเลียจาโกโมปาราโดลีส่วนทางด้านเวโรนานะครับตัวเจ็บมีโทมัสแฮนลี่ครับดาโกลาโซวิสส่วนทางด้านจันจาโคโมมันยาโดนีกับมิเกลเวโรโซติดโทษแบนอยู่นะครับ คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีไซมอนแวร์ดี้ครับไซเรียโงเง่และมิลานชูริสครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับแฮนดิแคปไหลราคาบนมาให้เจ้าบ้านอย่างนาโปลีนะครับต่อไปที่1ลูกราคา2อยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งสูงตามราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ เจ้าถิ่นนาโปลีนะครับขยับเข้ามาใกล้การคว้าสคูเดโต้แล้วนะครับโดยตอนนี้นะครับโกยแต้มทิ้งห่างอันดับที่2อย่างลาซิโอถึง16คะแนนดูทรงแล้วนาโปลียังไงก็ได้ชูถ้วยแน่ๆครับถ้าไม่พลาดตกมาตายซะก่อนครับเกมนี้นะครับได้เล่นในบ้านเจอทีมเยือนอย่างเวโรนาครับที่อยู่ในโซนท้ายตารางและมีผลงานนอกบ้านที่เลวร้ายแบบสุดๆครับฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะเกมเยือนเลยแม้แต่เกมเดียวครับดูทรงแล้วเสร็จฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนครับเรทราคาเปิดออกมาให้นาโปลีนะครับเป็นฝ่ายต่อ1ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะนาโปลีนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะครับแม้จะมีเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ให้พะวงอยู่บ้างแต่ก็เชื่อว่าสปาเลตติรู้ว่ารายการไหนสำคัญกับพวกเขาที่สุดครับซึ่งก็คือเกมลีกที่โอกาสจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จในรอบ33ปีครับอยู่แค่เอื้อมมือเท่านั้นเองครับเกมนี้จึงขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับขอเลือกต่อไปที่นาโปลีนะครับในเลท1ลูกฟันธงนาโปลีเอาชนะเวโรนาได้ 2-0 จัดไปครับ คู่ที่3เนี่ยเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่2ของตารางครับแข่งไปแล้ว29นัดชนะไป21เสมอไป4แพ้ไปอีก4เก็บได้67แต้มค่าเรทอยู่ที่ 72.4% ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมรองบ๊วยอยู่อันดับที่19ของตารางครับแข่งไปแล้ว30นัดชนะไป7เสมอไป4แพ้ไป19เก็บได้25แต้มค่าเรทอยู่ที่ 23.3% แมนซิตี้เล่นในบ้านไปแล้ว14นัดครับชนะไป12เสมอไป1แพ้ไป1ค่าเวรทอยู่ที่ 85.7% ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เล่นเกมเยือนไปแล้ว15นัดครับชนะไป4เสมอไป1แพ้ไปอีก10ค่าเวรทอยู่ที่ 26.7% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแมนซิตี้นะครับเอาชนะไปได้4ครั้งเลยครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้1ครั้งนะครับแต่นั่นก็ตั้งแต่ปี 2021 ครับเกมล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านแมนซิตี้นะครับย้อนไปเมื่อปี 2021 ครับแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้6-3 ครับและ5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับแมนซิตี้นะครับกินตังเลสเตอร์ซิตี้ไปได้3ครั้งเลสเตอร์ซิตี้นะครับกินตังแมนซิตี้ไปได้2ครั้งและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไปถึง4ครั้งครับ ฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่แพ้ใครนะครับชนะไปถึง9ครับแล้วก็เสมอไปอีก1เข้าวินไป8จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกในศึก UCL นะครับ 3-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-1 เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล 4-1 ครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปเพียงแค่1นัดครับแล้วก็เสมอไปอีก1และแพ้ไปถึง8เข้าวินไป2จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธ 1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 บุกไปเสมอแบมฟอร์ด 1-1 ครับฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้ยิงไป35เสียไป4ผลต่างบวก31เฉลี่ยได้ 3.5 ลูกต่อเกมส่วนด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับยิงไป9เสียไป17ผลต่างลบ8เฉลี่ยได้ 0.9 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับจะมีเพียงแค่ฟิลโฟเดนนะครับที่เจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีแจ็คกี้ลิสครับเควินเดอะบอยเบรนาโดซิลวาและเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับตัวเจ็บก็ยังเยอะอยู่นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีไรอันเบอร์ทานครับเจมส์จัสตินคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีเจมส์แมดิสันครับฮาวิบรานและเจมี่วาร์ดี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สนนราคาของคู่นี้กันสักนิดนึงครับซึ่งเกมนี้นะครับเอเชียนแฮนดิแคปนะครับเปิดให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา2ที่2ลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่3ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่3ลูกครึ่งควบ4ครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มเละเทะต่อเนื่องนะครับหลังแพ้ไป 7 นัดใน 8 เกมที่ผ่านมา รวมถึงเกมในลีกครับซึ่งเจ๊งไป 3 เกมใน 4 นัดล่าสุด จึงสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นครับซ้ำต้องมาเจอต่ออย่างแมนซิตี้ในช่วงเวลาแบบนี้ต้องไปหวังเอาในนัดถัดๆไปครับเนื่องจากเรือใบสีฟ้าครับฟอร์มติดลมบนเก็บชัยชนะมาได้ถึง 9 เกมในทุกรายการกดรวมกันไป 34 เม็ดถึงแม้ไม่มีคิวบุกเยือนเสือใต้แต่สกอร์ในเลกแรกค่อนข้างห่างแถมพวกเขายังต้องเน้นเพื่อชิงแชมป์ลีกจึงเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าผ่อนคันเร่งแน่นอนครับจึงไม่แปลกครับหากจิ้งจอกสยามที่ฟอร์มแย่บวกหลังบ้านรั่วจะโดนล่อเป้าราคา 2.25 ชั่วโมงนี้ต้องตามน้ำซิตี้กันไปครับขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใน rate 2ลูกควบ2ลูกครึ่งฟันธงแมนซิตี้ขยี้เลสเตอร์ซิตี้ได้ 3-0 จัดไปครับ คู่ที่4นะครับเรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งก็จะเป็นทางแอสตันวิลล่านะครับที่จะเปิดวิลล่าปาร์คพบกับนิวคาสเซิล คู่นี้เตะกันในเวลา 6:30 นนะครับปัจจุบันเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางแข่งไปแล้ว 30 นัดชนะไป 14 เสมอไป 5 แพ้ไป 11 เก็บได้ 47 แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 46.7% ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะไป 15 เสมอไป 11 แพ้ไปอีก 3 เก็บได้ 56 แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 51.7% แอสตันวิลล่าเล่นในบ้านไปแล้ว 15 นัดครับชนะไป 8 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 5 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 53.3% ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลเล่นเกมเยือนไปแล้ว 15 นัดครับชนะไป 7 เสมอไป 6 แพ้ไปอีก 2 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.7% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับบ้านใครบ้านมันนะครับเอาชนะไปได้คนละ 2 ครั้งครับแล้วก็เสมอกันอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 4-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านแอสตันวิลล่านะครับย้อนไปเมื่อปี 2021 เป็นทางแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ 2-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับเป็นทางนิวคาสเซิลนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังแอสตันวิลล่าไปได้ 3 ครั้งครับแอสตันวิลล่ากินตังนิวคาสเซิลไปได้ 2 ครั้งและคู่นี้นะครับเจอกันส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป 4 ครั้งและก็สกอร์สูงเพียงแค่ 1 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับชนะไป 6 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 2-0 ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป 5 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ 2-1 และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ 5-1 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับแอสตันวิลล่ายิงไป 18 เสียไป 13 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.8 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับยิงไป 15 เสียไป 12 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยได้ 1.5 ลูกต่อเกมครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับตัวเจ็บนะครับจะมีลีออนเบลลี่ครับเจสเตียและฟลิเป้คูตินโยครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-2 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีจอห์นแม็กกินครับเบอร์ทานตาเร่และออลลี่วัตกินครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับตัวเจ็บก็มีไรอันเฟอร์เซอร์ครับอเลนแซงแม็กซิแมงมิเกลแองเจิลอเมรอนครับการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ โดยหลักๆเลยนะครับจะมีชอนลองสตาฟครับบูโน่กิมาไรโจเซฟวิลล็อกและอเล็กซานเดอร์อิซักครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับแฮนดิแคปเอเชียไหลราคาบนให้นิวคาสเซิลนะครับบุกมาต่อปปราคา 2 อยู่ที่ครึ่งลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ด้วยสถานการณ์ในตารางที่คับเคี่ยวสุดๆทำให้นิวคาสเซิลจะพลาดไม่ได้ครับและพวกเขาสามารถโชว์ฟอร์มชนะรวด5เกมท้ายในลีกและซัดรวมกันไปทั้งสิ้นกว่า13ประตูเลยทีเดียวจริงอยู่ครับที่แมตช์นี้จะไร้เงาอย่างอลันแซงแม็กซิแมงและมิเกลอาเมรอน2ริมเส้นคนสำคัญครับแต่การทดแทนของเหล่ากำลังเสริมก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นครับแอสตันวิลล่าก็เสียหัวหอกคนสำคัญอย่างเลออนไบลี่น่าจะกระทบต่อมิติแนวรุกอยู่พอสมควรแหละครับแม้ช่วงหลังนะครับจะฟอร์มดีแบบผิดหูผิดตาจนน่าประหลาดใจครับทว่าการเผชิญหน้ากับตัวท็อปตัวตึงของพรีเมียร์ลีกครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายและมีทรงพ่ายคาลังสูงมากครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับ ขอเลือกต่อไปที่สาริกาดงนะครับในเรทปปฟันธงนิวคาสเซิลเอาชนะแอสตันวิลล่าได้2-1จัดไปครับ คู่ที่5นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะเป็นทางด้านสเปอร์นะครับที่จะเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมพบกับบอร์นมัธคู่นี้ทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มครับ ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่5ของตารางครับแข่งไปแล้ว30นัดชนะไป16เสมอไป5แพ้ไป9เก็บได้53แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 53.3% ส่วนทางด้านบอร์นมัธนะครับอยู่อันดับที่15ของตารางครับแข่งไปแล้ว30นัด ชนะไป8เสมอไป6แพ้ไป16เก็บได้30แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.7% สเปอร์เล่นในบ้านไปแล้ว15นัดครับชนะไป11ไม่เสมอใครเลยนะครับแพ้ไป4ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 73.3% ส่วนทางด้านบอร์นมัธเล่นเกมเยือนไปแล้ว15นัดครับชนะไป3เสมอไป5แพ้ไปอีก10ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 20% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดนะครับสเปอร์เอาชนะไปได้3ครั้งเสมอกัน1ครั้งและบอร์นมัธเอาชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับสเปอร์3-2ส่วนเกมล่าสุดในบ้านสเปอร์นะครับตอนนั้นเมื่อปี 2019 ครับสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธได้3-2และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางฝั่งบอร์นมัธนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเขากินตังสเปอร์ไปได้3ครั้งครับ และสเปอร์นะครับกินตังบอร์นมัธไปได้2ครั้งและคู่นี้นะครับเจอกันส่วนใหญ่จบสกอร์สูงไป3ครั้งครับและสกอร์ต่ำอีก2ครั้งครับ ฟอร์ม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับชนะไป4เสมอไป3แพ้ไปอีก3เข้าวินไป4จบเกมสูงไป3เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้2-1ส่วนทางด้านบอร์นมัธนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป4เสมอไป1แพ้ไป5เข้าวินไป7จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้1-0และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า3-0ครับ ฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับสเปอร์ยิงไป13เสียไป9ผลต่างบวก4เฉลี่ยได้ 1.3 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านบอร์นมัธนะครับยิงไป9เสียไป16ผลต่างลบ6เฉลี่ยได้ 0.9 ลูกต่อเกมครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะมีลูคัสมูล่านะครับที่ติดโทษแบนส่วนตัวเจ็บนะครับมีเบนเดวิสครับและเอเมอร์สันครับด้านการจัดทัพนะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีซอนฮงมินครับเดยันคูลูเซฟสกี้และเฮลิเคนครับส่วนทางด้านบอร์นมัธนะครับตัวเจ็บก็จะมีจูเนียร์สตานิสลาฟครับไรอันเฟเดริกคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีฟิลิปบิลลิงครับไรอันคริสตี้และโดมินิกโชลังเก้ครับส่วนทางด้านราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ LINE @rbt1488 ก่อนลงเตะนะครับเดี๋ยวผมเช็คราคาอีกรอบและส่งให้ในกลุ่ม VIP นะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อนบอลเตะครับ และคู่สุดท้ายวันนี้นะครับไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านเชลซีนะครับที่จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับไบรตันครับคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับแข่งไปแล้ว 30 นัดชนะไป 10 เสมอไป 9 แพ้ไป 11 เก็บได้ 39 แต้มเข้าเหลืออยู่ที่ 33.3% ส่วนทางด้านไบรตันนะครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับแข่งไปแล้ว 28 นัดชนะไป 13 เสมอไป 7 แพ้ไป 8 เก็บได้ 46 แต้มเข้าเหลืออยู่ที่ 16.4% เกมในบ้านเชลซีเล่นไปแล้ว 15 นัดครับชนะไป 6 เสมอไป 5 แพ้ไปอีก 4 เข้าเหลืออยู่ที่ 40% ส่วนทางด้านไบรตันเล่นเกมเยือนไปแล้ว 14 นัดครับชนะไป 6 เสมอไป 4 แพ้ไปอีก 4 เข้าอยู่ที่ 42.9% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับส่วนใหญ่จบเสมอไปถึง 3 ครั้งเลยครับและก็บ้านใครบ้านมันครับเอาชนะไปได้คนละ 1 ครั้งเกมล่าสุดครับไบรตันเปิดบ้านเอาชนะเชลซี 4-1 ครับและฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางฝั่งไบรตันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเขากินตังเชลซีไปได้ถึง 4 ครั้งเลยครับและคู่นี้นะครับเจอกันนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป 3 ครั้งและก็สกอร์สูงอีก 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับชนะไป 3 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 5 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไปอีก 2 เกมล่าสุดนะครับในศึก UCL บุกไปแพ้มาดริด 2-0 ส่วนเกมในลีกล่าสุดนะครับบุกไปแพ้วูฟแฮมป์ตัน 1-0 และเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 เปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่า 0-2 ครับส่วนทางด้านไบรตันนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป 5 เสมอไป 3 แพ้ไปอีก 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มา 2-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 เปิดบ้านเอาชนะกิมมี่ทาวน์ 5-0 ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเชลซียิงไป 8 เสียไป 11 ผลต่างลบ 3 เฉลี่ยยิงได้ 0.8 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านไบรตันนะครับยิงไป 20 เสียไป 9 ผลต่างบวก 11 เฉลี่ยยิงได้ 2 ลูกต่อเกมครับเชลซีครับกุนซืออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งบุกไปพ่ายกับเรอัลมาดริด 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับจะไร้เงาอย่างคูริบาลีกองหลังตัวหลักที่เดี้ยงมาสดๆร้อนๆครับเช่นเดียวกับอาบาโดโบย่าครับซึ่งเจ็บยาวอยู่นานแล้วครับคาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 นะครับโดยจะมีราฮิมสเตอร์ลิงคายฮาวเวิร์ดและเจ้าฟิลิกผนึกกำลังล่าสกอร์อยู่แดนหน้าและจะใช้เอนโซฟาร์นันเดสนะครับรับอาสาคุมเชิงแดนกลางตามระเบียบครับ ส่วนทางด้านไบรตันนะครับกุนซืออย่างโรเบโตเดเซบรีเพิ่งจะบุกไปพ่ายกับสเปอร์ 1-2 ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอย่างเลวี่โควิลแนวรับดาวรุ่งที่ติดเงื่อนไขการยืมตัวเช่นเดียวกับเจเรมี่ซาเบโต ยาคูบโมเดอร์และอดัมลานลาน่า3แข้งเดี้ยงในสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างการรักษาตัวทั้งหมดครับคาดว่าเดแซบี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยที่จะมีอีแวนเฟอร์กูสันออกยืนหน้าล่าตะข่ายและจะใช้โซโลมอนมาสแม็กอลิสเตอร์กับคอรูมิโตมะเป็น3ประสานแดนกลางคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรครับส่วนทางด้านราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ LINE @rbt1488 เดี๋ยวผมส่งแนวทางให้สำหรับคู่ VIP คู่หนึ่งนะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อน2ทุ่มครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกครับต่อไลซิก1ลูกครึ่งควบ2คู่ที่2ต่อนาโปลี1ลูกคู่ที่3ต่อแมนซิตี้2ลูกควบ2ลูกครึ่งและคู่ที่4นะครับต่อนิวคาสเซิลปปและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ